ก็คือท่านหัวหน้าศาลจังหวัดชุมพรท่านสุดาวันพฤกษเสถียรท่านหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวนะฮะท่านทวีศักดิ์ทัศนชัยสิทธิ์นะครับก็ยังมีทางท่านผู้แทนท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกชุมพรพันเอกสุรินทร์เกตแก้วนะครับส่วนผู้ที่ร่วมแถลงข่าวในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพลตำรวจตรีสุทธินาถสุดยอดนะครับอยู่ซ้ายมือผมครับท่านยืนหน่อยครับโชว์ตัวหน่อยครับครับครับ ท่านถัดมานะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมพรครับท่านชัดชายอุทัยพันธ์ครับ ส่วนซีกขวามือของผมนะครับก็มีท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรคุณกันธนาหินเมืองเก่าครับ ถัดไปก็ท่านสาธารณสุขจังหวัดครับท่านสาโรจน์มารุมดีครับ ทีนี้ว่ามาเริ่มว่าเราจะแถลงเรื่องอะไรนะครับทั้งสี่ท่านที่ขึ้นมารวมกับผมก็เป็นห้าท่านเนี่ยก็คือจะบอกข่าวเล่าแจ้งว่า งานการงาน เทิดพระเกียรติพระเจ้าบรมเธอ นะครับมันเป็นโทษพระบรมวงศ์เธอ นะฮะพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ นะครับพลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่นะครับ และงานกาชาดจังหวัดชุมพรก็เป็นงานประเพณีนะครับ ที่จัดสืบเนื่องกันมา โดยตลอด นะเมื่อเดิมเราก็จัดที่บริเวณศาลากลางเก่าที่จังหวัดชุมพรของเรา นะครับ ใหญ่ ตามพระราชดำริ นะครับซึ่งเราเรียกว่าแก้มลิง เราก็ได้มีการย้ายสถานที่จัดงานไปที่หนองใหญ่ซึ่งเป็นที่กว้างขวางโอโถงสะดวกสบายสวยงาม นะครับและผมก็เชื่อว่าพี่น้องทางบ้านเนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวโครงการพระราชดำริหนองใหญ่นะครับแก้มลิงก็อยากจะถือโอกาสเชิญชวนนะครับระหว่างวันที่สิบเก้าธันวาคมถึง ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับมาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันที่หนองใหญ่ในงานเทิดพระเกียรติและงานกาชาดของจังหวัดของเรานะครับทีนี้ ในงาน นะครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายเริ่มแรกจากกิจกรรมของกาชาดก่อนนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมประจำปี ก็จะมีการจับรางวัลมัจฉากาชาด มีรางวัลใหญ่นะครับก็คือรถจักรยานยนต์ซึ่งได้รับทานน้ำใจ จากพี่น้องชาวชุมพรบริษัทห้างร้านผ่านมาทางท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับและปีนี้นะครับผมก็บอกว่าขอให้จัดรางวัลให้มากมายให้จุใจกับพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับคืนแรกเนี่ยจะออกมอเตอร์ไซค์คืนวันที่ยี่สิบเอ่อขอโทษวันที่สิบเก้าธันวาคม มีมอเตอร์ไซค์รางวัลใหญ่เนี่ยออกสองคันด้วยกัน นะครับเอาใส่ลงไปในบ่อสองคันทีนี้ถ้าจับได้ทั้งสองคันก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีคันหนึ่งนะครับมีทุกวันทุกวันทุกวันแต่ว่าถ้าจับไม่ได้ในวันไหนก็จะสมทบวันถัดมาก็จะเป็นสองคันเช่นว่าวันแรกนะครับใส่ไปสองคันแล้วจับได้คันเดียวอีกคันหนึ่งก็วันที่สองคือวันที่วันที่สองของงานวันที่ยี่สิบธันวาคมก็จะมีมอเตอร์ไซค์สองคัน แต่อย่างไรแล้วแต่สุดท้ายที่สุดเนี่ยวันสุดท้ายของงาน คือวันที่ ยี่สิบเจ็ดก็จะมีมอเตอร์ไซค์สองคันนะฮะเช่นเดียวกันกับวันแรกแม้ว่าจะจับได้ไปหมดแล้วก็แล้วแต่นะนี่คือกติกาที่เรากำหนดไว้เพื่อจะคืนกำไรให้กับพี่น้องประชาชนโดยผู้ที่จะสามารถมาจับรางวัลนั้นนะครับก็ซื้อสลากมัจฉากาชาด ราคายี่สิบบาท นั่นแปลว่าจังหวัดชุมพรนะครับท่านผู้สื่อข่าวครับไปลงข่าวใหญ่ได้เลยครับ ชุมพรขายมอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบบาท ซื้อได้ที่ชุมพรจังหวัดเดียวครับที่อื่นไม่มีนะฮะนี่ยังนอกจาก มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับก็ยังมีของรางวัลอีกมากมายเหมือนเช่นทุกปี แล้วก็ที่โชคร้ายที่สุดก็รางวัลกขอคอเนี่ยที่พวกเราไม่ค่อยอยากจะได้แต่ส่วนมากมักจะได้เนี่ยนะฮะก็บอกว่าของคุณภาพราคาท้องตลาดนะครับก็ประมาณราคาสิบห้าบาทไม่ต่ำกว่าสิบบาท แต่ในงานเนี่ยนะเท่ากับว่าท่านบริจาคเงินยี่สิบบาทให้กาชาดเนี่ยท่าน ได้ของกลับไปแล้วสิบห้าบาทหรือสิบบาทเป็นอย่างต่ำ นะครับอ่าก็เท่ากับว่าบริจาคไปเพียงห้าบาทได้มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เรียนเลยนะครับตัวจังหวัดชุมพรครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่าน ข้าราชการพ่อค้าคหบดี คณะกรรมการเหล่ากาชาด สื่อมวลชน และพี่น้อง ชาวชุมพรที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ผมได้เห็น น้ำใจ ของชาวชุมพร ที่หลั่งไหล ผ่านมาทาง หัวหน้าส่วนราชการก็ดี ในอำเภอก็ดี นะครับ ที่จะรวมน้ำใจสู่กาชาดนะครับผมพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร คุณกันธนาหินเมืองเก่า ก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ อยากจะให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นบรรยากาศที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนี้ นะครับซึ่งจวนนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณห้าไร่ ในขณะนี้นั้นก็มีข้าวของสิ่งของต่างๆตั้งแต่รถจักรยานยนต์ นะครับตู้เย็น โทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆและ เครื่องใช้ไม้สอยอุปกรณ์ต่างๆมากมาย ที่จะเป็นของรางวัล นะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นครั้งที่สองที่ผมได้มีโอกาสเป็นประธานในการดำเนินการจัดงานแล้วก็ในครั้งแรกนั้นนะเมื่อปีที่แล้วก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนเช่นนี้ครับเราก็ได้มีการรวมน้ำใจและก็ได้รับน้ำใจของพี่น้องชาวชุมพรเป็นอย่างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นที่เราเรียกว่าเคเบิลทีวี สถานีวิทยุกระจายเสียง นะครับในท้องถิ่นจังหวัดชุมพรของเราสื่อมวลชนทั้งหนังสือพิมพ์และอื่นๆที่ได้ร่วมกันเสนอข่าวนะครับกันอย่างมากมายจนพี่น้องชาวบ้านชาวชุมพรของเราได้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วเข้ามาร่วมงานเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์